มิสพังงา
ข้างหลังมันฝนจะตก น้ำตกสีรุ้ง
ไม่ได้นะ
ก็ดีอยู่นะ
สวัสดีค่ะสำหรับทริปนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดที่มีเกาะเยอะที่สุดในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือจังหวัดพังงา โดยจังหวัดพังงานะคะยังไม่มีสนามบินเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งเราสามารถเดินทางมาลงสนามบินกระบี่หรือภูเก็ตค่ะ ซึ่งในทริปนี้นะคะอันก็ได้มาลงที่สนามบินกระบี่ค่ะ
ฟ้าสีสวยมากเลย ทำไมมืด
โดยจะห่างจากตัวเมืองพังงาไปประมาณแปดสิบหก
เขา
กิโลเมตรนะคะ และเราก็ได้แวะจุดเช็คอินแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือบ้านต้นไม้คาเฟ่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ท่าน่ารัก อันนี้มีหอยชักตีนนะจ๊ะอุ้ยน่ากินอ่ะ ซูมดูทางไป
นึกว่าขับไปเชียงรายเชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เรากำลังลงใต้ไปพังงาเจ้าค่ะ
เหมือนจะบ่น
โอ้โหโอ้โหแม่เอ๋ยโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวา
ถ่ายติดแฟนมาก
ในที่สุดแล้วจำแค่น้ำมันแค่ชื้นแล้วก็แบบมันเพิ่งฝนตกไงโอ้คุณพระ
ครึ้ม เห็นไหม
โอ้คุณพระ
เห็นไหม
รถใหญ่
เออเดี๋ยวมึงบอกบัสขึ้นไม่ได้มึงดูซะก่อนที่รถพ่วงนะมึง
รถพ่วง ที่เกียจไปวิ่งเส้นหลักไงเพราะว่ารถพ่วงเบื่อคนเยอะรถพ่วงก็เลยหนีมาทางนี้ซึ่งรถพ่วงกล้ามากแม่
กล้ามาก
เออ
กล้ามาก
เออเรา
ถึงแล้วพังงา เขาหลัก
เกีย
ค่ะจากประสบการณ์นะคะตาม จี พี เอส ไปในที่เปลี่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงเขาหลักจังหวัดพังงาแล้วค่ะ
เราไปทางไหน
โดยวันนี้นะคะเราเข้าเช็คอินกันที่โฮเทลกาลค่ะ หรือถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็กอไก่สระอาลอลิงนะคะ กาลเวลานั่นเองค่ะ
น่าจะใช่เพราะว่า
ซึ่งเดี๋ยวอันจะทำคลิปรีวิวโรงแรมแห่งนี้ให้นะคะ
เอ๊ะหรือของฉัน
เผื่อใครจะมาพักที่นี่ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็มากันที่ Memory Beach ค่ะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นสถานที่ที่เราตั้งใจว่าเราจะมาเรียนเล่นเซิร์ฟกันที่นี่นะคะ แต่เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้นะคะได้มีการจัดงานสำหรับการแข่งขันเซิร์ฟขึ้นนะคะ เราก็เลยอดเรียนค่ะ เพราะว่าครูนะคะเขาไม่มีเวลาที่จะมาสอนเราค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมานั่งปาร์ตี้เฉยๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
สวยอ่ะ
เราก็ชิลๆค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟแล้วนะคะ เราก็เลยตามล่าหาน้ำตกในอุทยานแห่งชาติลำปีนั่นเองค่ะ และน้ำตกแห่งแรกที่เรามาถึงนะคะ ก็คือน้ำตกสายรุ้งค่ะ
สวยอ่ะ
และถัดมาไม่ไกลกันนักนะคะ ก็เป็นน้ำตกขนิมค่ะ
ถึงแล้วน้ำตกลำปี สวยงามใหญ่โต มาพังงา มีทุกอย่างเลย ทะเลน้ำตกภูเขา ตอนนี้เราอยู่ที่หาดท้ายเหมือง สวยมากๆ ไม่มีคนเลย เพราะที่นี่เป็นอุทยาน ข้างหลังเหมือนฝนจะตก หาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
เราไปเลยที่เราเป็นอุทยานแห่งชาติลำปีค่ะเมื่อเราเองอ่ะเรา
ห้องของเรา เรามากับชะนีนะคะ น่ารักมากเลยที่ เอเดนบีช รีสอร์ทแอนด์สปา
มาดูทางนี้นะคะแต่ว่าเรา
เขาหลัก
เราได้เป็นห้อง
ไหนคะคุณนัชชาคะ ไหนแนะนำห้องหน่อยค่ะ
เราได้เป็นห้อง garden ใช่ไหมมันก็เลยเป็นวิวแบบว่าฝั่งนะคะก็จะมี detail เป็นสับปะรดนะคะอ่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำจะดูแบบว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
ทำไมต้องเป็นสับปะรดอ่ะ ทำไมต้องเป็นสับปะรดอะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าไม่เป็นสับปะรดมันก็
จะเป็นมะม่วง หรือจะเป็นฝรั่งก็ได้
<laughs>
ค่ะ และไว้ให้อันลงคลิปเต็มสำหรับการรีวิวที่ Eden Beach Resort and Spa เขาหลักนะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตบท้ายด้วยบรรยากาศ
บริเวณชายหาด เอเดนบีช
พระอาทิตย์
รีสอร์ทแอนด์สปา
กำลังจะตกยามเย็นนะคะ ที่บริเวณชายหาดของ Eden Beach Resort นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย